ชอบอ่านหนังสือคนเดียวหรือชอบอ่านเป็นกลุ่มมากกว่ากันคะ
ชอบอ่านคนเดียวค่ะ
ชอบอ่านคนเดียวมากกว่าครับ
อ่านคนเดียวครับ อ่านที่หอกลางตรงคอกอะไรเงี้ยครับ
ชอบอ่านคนเดียวมากกว่าค่ะ เพราะว่าเงียบดีค่ะ อ่านเป็นกลุ่มแล้วไม่ได้อ่านเมา
มันมีสมาธิมากกว่าเคยแบบไปนั่งอ่านกับเพื่อนแล้วคือทั้งวันคือไม่ได้อ่านเลยเพราะว่านั่งเมาส์อย่างเดียว
มัวแต่คุยหรือแบบไปกินข้าวอะไรเงี้ยครับ
ไปตั้งแต่เลิกเรียนจนถึง3 ทุ่มค่ะ ยังไม่เริ่มอ่านสักหน้า
น่าจะแบบมัวแต่คุยเล่นแล้วก็ชวนไปกินแล้วก็หลับอาจจะชวนเล่นเกมด้วยซ้ำ
ชอบอ่านเป็นกลุ่มมากกว่าครับ
อ่านเป็นกลุ่มมากกว่าค่ะ
จริงๆ ชอบอ่านเป็นกลุ่มมากกว่า เพราะว่าเหมือนมีเพื่อนคอยเป็นแบบ motivation ให้ตัวเองอ่าน ถ้าเห็นเพื่อนอ่านแล้วเราก็ต้องอ่านด้วยแบบเนี้ย
ถ้าได้อ่านเป็นกลุ่มก็สามารถถามเพื่อนๆได้ว่าตรงไหนที่เราไม่เข้าใจครับ แล้วก็รู้สึกว่าอ่านเป็นกลุ่มในบางครั้งมันก็สนุกกว่าแล้วก็ไม่เหงาด้วยครับ
เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าสมมติเรามีปัญหาเราก็สามารถถามเพื่อนได้แล้วก็แบบมันก็ไม่ได้เหงาขนาดนั้นด้วยค่ะ
คิดว่าอ่านประมาณกี่คนถึงจะพอดีคะ
นี่คิดว่าประมาณ 3-4 คน เพราะว่าถ้าเยอะกว่านี้มันจะเริ่มติดเมาส์มากๆ
4-5 คนไม่มากไปไม่น้อยไป
ประมาณ 4-6 คนไม่เกิน 7 คนค่ะรวมเราแล้ว
4-5 คนน่าจะกำลังดีครับ ไม่เยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปครับ
3-4 คนหรือว่าแบบ5คนอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ เป็นกลุ่มก็ดีอ่านคนเดียวบางทีก็ดีกว่าค่ะ บางทีก็อยากได้แบบว่าอยากอ่านแบบมีสมาธิก็เลยอยากอ่านคนเดียวอะไรอย่างงี้แต่ว่าถ้าแบบว่าบางครั้งแบบการอ่านกับเพื่อนมันก็ทำให้เราแบบว่าเอ้ยถ้าตรงไหนสงสัยเราก็จะได้ถามเพื่อนได้อะไรอย่างงี้ก็มีเพื่อนช่วยแบบว่าช่วยหาคำตอบอะไรอย่างงี้คอยคุยกัน